โคตรง่าย การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ วันนี้จะมาบอกวิธีโคตรง่ายนะครับ วิธีแรกคือคุณต้องตั้งชื่อแบรนด์ก่อนนะครับ ตัวเราคือแบรนด์หรือ personal branding ตั้งชื่อให้สั้นอย่างที่สอนไว้ก็คือ 3 คำ 1 คำก็ได้ 2 คำก็ได้ 3 คำก็ได้ครับ ไม่เกิน 3 คำนะครับ ตั้งชื่อให้สั้นกระชับ จดจำง่ายอ่านง่าย อย่างที่ 2 คือ รู้ว่าเราชอบอะไร รู้ว่าเรามีของดีอะไรเราทำอะไรอยู่ เราแบบเช่น คุณขายอะไรแล้วได้เงิน คุณเอาสิ่งนั้นมาสอน คุณทำอะไรแล้วทำกีตาร์คุณก็มาสอนวิธีทำกีตาร์นะครับ ทำให้ง่ายแบบนี้ก่อนในการเริ่มต้นสร้างตัวตน 1 ชื่อ 2 เราได้ passion และคือความชอบ ความชอบหรือความสามารถ หรือการที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จเอามาสอนคน การหาเงิน การออกกำลังกาย อาหารการกินนะครับ หรือการผลิตสิ่งของที่คุณใช้อยู่ หรือฝีมือช่างอะไรแบบนี้ เอามาแบ่งปันได้ เราได้ 2 อย่างแล้วนะครับ ได้ 2 อย่างแล้ว อย่างที่ 3 ขั้นตอนสุดท้ายคือ หาช่องทางที่คนเห็นเยอะที่สุดนะครับ อย่างแรกคือมีเฟซนะครับ Facebook อย่างที่ 2 คือ IG Instagram อย่างที่ 3 คือ YouTube ตอนนี้เห็นเยอะที่สุดคือ TikTok นะครับ บอกง่ายๆแค่นี้ มีความลับมากมาย แต่เวลาสั้น ใครสนใจไปเจอกันในคอร์ส แล้วเจอกันใหม่ผม Powerbenz